ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ กดที่ปุ่มสีแดงด้านล่าง จากนั้นให้กดที่กระดิ่งอีกหนึ่งครั้งเพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปพื้นฐานของผู้ใช้งานมือถือ Android นะครับสำหรับคลิปนี้จะมาสอนวิธีการลบ cache ของแอปพลิเคชันนะครับสำหรับการลบ cache ของแอปพลิเคชันเนี่ยหลายคนอาจจะมีปัญหาการใช้งานแอปพลิเคชันบางแอปพลิเคชัน แล้วไปค้นหาวิธีการแก้ไขอาจจะได้ยินคนแนะนำหรือบทความเขียนแนะนำว่าให้ลองลบ cache ของแอปพลิเคชันนั้นดูนะฮะหลายคนสงสัยว่าวิธีการลบ cache ของแอปพลิเคชันนั้นทำยังไงนะครับคลิปนี้ก็เลยจะมาสอนเป็นความรู้พื้นฐานสำหรับคนที่ใช้งานมือถือ Android กันนะครับเกี่ยวกับการวิธีลบ cache ของแอปพลิเคชันในมือถือ Android นะฮะวิธีการลบ cache ของมือถือ Android เนี่ยจะทำได้คล้ายๆกันนะครับเมนูอาจจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างแล้วแต่บางยี่ห้อนะครับแต่จริงๆแล้วเมนูจะอยู่ในตำแหน่งลักษณะคล้ายๆกันนะฮะให้ไปที่การตั้งค่านะครับจากนั้นนะครับให้เลือกไปที่แอปพลิเคชันและการอนุญาตนะฮะ เลือกตัวจัดการแอปนะครับมือถือบางรุ่นเนี่ยอาจจะต้องเข้าไปทั่วไปก่อนนะครับถึงอาจจะเจอตัวจัดการแอปพลิเคชันหรือตัวจัดการแอปพลิเคชันประมาณแบบนี้แต่ไม่ว่าคุณจะเข้าด้วยเมนูไหนก็ตามนะครับให้มองหาเมนูที่เขียนว่าตัวจัดการแอปพลิเคชันเมนูนี้นะครับให้เลือกไปที่มันนะครับ คุณจะเห็นแอปพลิเคชันทั้งหมดของเครื่องของคุณนะครับก็คือเป็นแอปต่างๆที่คุณเคยดาวน์โหลดเอาไว้นะครับให้มองหาแอปพลิเคชันที่คุณต้องการที่จะลบ cache นะครับก็คือในนี้ผมจะสอนวิธีการลบ cache ของทุกแอปนะครับก็คือมันจะทำลักษณะคล้ายๆกันนะฮะสมมติว่าผมจะเลือกลบ cache จาก Facebook แล้วกันนะครับผมก็เลือกที่ Facebook นะครับหลังจากนั้นนะครับ ในหน้าของการจัดการแอปพลิเคชันของ Facebook หรือแอปต่างๆที่คุณต้องการที่จะลบ cache นะครับมันจะมีที่เขียนว่าที่เก็บข้อมูลภายในเครื่องนะครับหรืออาจจะเขียนลักษณะคล้ายๆกันนะครับอาจจะไม่เหมือนกันเป๊ะๆนะครับแต่ว่ามันจะมีประมาณแบบนี้แหละแล้วก็มีขนาดข้อมูลเขียนอยู่ประมาณนี้ว่ามันมีข้อมูลเก็บอยู่เท่าไหร่นะครับก็คือมันจะต้องมีการเก็บข้อมูลนะครับเพราะว่าการเก็บรูปแบบ cache หรือข้อมูลมือถือเนี่ยในรูปแบบของแอปพลิเคชันเนี่ยมันจะเป็นต้องใช้พื้นที่การเก็บข้อมูลนะครับมันจะมีความจุอยู่ตรงนี้นะฮะก็เลือกไปที่มันนะครับในหน้านี้แหละนะครับจะเป็นการลบ cache ของแอปพลิเคชันนะครับการลบ cache นะครับและการลบข้อมูลเนี่ยจะแตกต่างกันว่า cache เนี่ยเป็นเหมือนไฟล์ที่เป็นเหมือนไฟล์ temp ต่างๆที่เก็บไว้ในแอปพลิเคชันเวลาเราเปิดแอปพลิเคชันมาเนี่ยอาจจะทำให้เราเปิดได้เร็วขึ้นเหมือนคล้ายๆกับ temporary ของเบราว์เซอร์ในคอมพิวเตอร์นะฮะหรือที่ทำให้เราเปิดนู่นนี่นั่นได้เร็วขึ้นเพราะว่าอาจจะมีข้อมูลพวกไฟล์อะไรสำรองเอาไว้นะครับส่วนข้อมูลเนี่ยอาจจะเป็นประมาณแบบอาจจะเป็นรูปภาพที่เก็บไว้ในเครื่องที่มาจากแอปพลิเคชัน Line ข้อมูลการล็อกอินข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นประมาณแบบนี้นะครับก็คือถ้าคุณลบ cache อย่างเดียวเนี่ยก็คือคุณสามารถที่ใช้แอปพลิเคชันต่อได้เลยนะครับแต่ว่าอาจจะเปิดอะไรช้าขึ้นมานิดหน่อยนะแต่ว่าถ้าคุณลบข้อมูลเนี่ยจะเป็นการลบนะครับข้อมูลบางอย่างที่ออกไปจากเครื่องของเราหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาจจะเป็นข้อมูลพวกการส่งข้อความรูปการส่งข้อความไลน์อะไรบางอย่างอาจจะหายไปด้วยเลยนะครับก็คือถ้าสมมติว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ต้องใช้บัญชีในการเชื่อมต่อคุณอาจจะต้องทำการเชื่อมต่อข้อมูลใหม่นะ การลบแค่ cache อย่างเดียวเนี่ยจะเป็นการแค่ล้าง cache อย่างเดียว แต่ว่าถ้าลบข้อมูลด้วยมันเหมือนกับการคุณลบแอปพลิเคชันแล้วติดตั้งแอปพลิเคชันลงไปใหม่นะฮะซึ่งบางครั้งบางทีถ้าแอปพลิเคชันของคุณมีปัญหาเนี่ยอาจจะเลือกลบแค่ cache อย่างเดียวก็ได้ แต่ว่าถ้ามีปัญหามากๆอาจจะต้องทำการล้างข้อมูลด้วยนะครับ แต่อย่าลืมนะครับการล้างข้อมูลเป็นเหมือนการลบแอปพลิเคชันแล้วลงใหม่นะครับข้อมูลของคุณจะหายหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นประวัติการแชทหรืออะไรช่างจะหายหมด อันนี้อาจจะต้องคาบเกี่ยวกับพวกแอปพลิเคชันไลน์ที่มันมีการเก็บประวัติการแชทของเราไว้ภายในเครื่องนะครับ เช่นไลน์นะครับจะไม่ส่งผลกระทบใดๆ ต่อแอปพลิเคชันที่มีข้อมูลอยู่บนเซิร์ฟเวอร์อย่าง Facebook อะไรประมาณนี้จะไม่ส่งผลกระทบนะครับ เพราะว่าอย่าง Facebook เนี่ยเขาเก็บข้อมูลประวัติการแชทของเราไว้บนเซิร์ฟเวอร์นะฮะแต่ว่าถ้า Line เนี่ยไม่ใช่จะเก็บไว้ได้ในเครื่องของเรานะอันนี้ก็ต้องศึกษากันว่าคุณจะลบแอปพลิเคชันแบบไหนนะฮะอันนี้คือวิธีการลบ cache นะฮะก็ง่ายๆแค่นี้เองครับถ้าคุณจะเลือกลบแค่ cache ก็ลบตรงนี้นะฮะก็อย่างที่บอกก็คือมือถือแต่ละรุ่นเนี่ยอาจจะมีเมนูที่เข้าถึงไม่เหมือนกัน แต่จะมีรูปแบบในการเข้าถึงได้คล้ายๆแบบนี้นะฮะ อันนี้คือความรู้พื้นฐานสำหรับคนที่ใช้งานมือถือ Android ที่จำเป็นจะต้องรู้เอาไว้นะฮะ ถือว่าเป็นความรู้พื้นฐานของมือถือ Android แล้วกันครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ ใครที่มีปัญหาหรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีการลบ cache ก็ลองคอมเมนต์สอบถามกันที่ด้านล่างคลิปนะครับ ถ้าผมว่างหรืออาจจะมีคนมาช่วยตอบก็จะแก้ปัญหาให้คุณได้ครับ คลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ชมคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ